ที่ สิบนิ้วนะคะทุกคนคะ เราก็โรยดินนะคะเนาะ ดินมากนะคะเนาะเนื่องจากว่าเขา ประมาณสองเดือนน่าจะได้หลังจากที่เรา นำเข้ามาปักชำไว้นะคะ เราปักชำแค่ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาก็ขึ้นรากให้เราแบบ น่าพอใจมากๆเลยนะเรียกว่า ต้นนกน้อยของเรานะคะเนาะ ต้นนกน้อยลงไปก็กิ่งเล็กๆแค่นี้นะคะเนาะ แต่ก็ได้ผลเกินค่ะ นี่ค่ะหลุดออกมาแล้ว ดูรากของเขานะคะทุกคนคะแน่นมากเลยนะคะ ขอบอกนะคะ เดี๋ยวดินบ้านของเราผสมกับดินปลูกนะคะเนาะ เขาก็จะทำให้รากเขา แข็งแรงด้วยนะคะเนาะ เรียกว่า ต้นนกน้อยของเรานะคะเนาะ ต้นนกน้อยลงไปก็เขาได้รับปุ๋ยจากดินดินปลูกแล้วเขาก็จะมีความแข็งแรง มีดินที่ ช่วยยึดรากของเขาให้ลำต้นของเขาไม่ ให้รากเขาได้ยึดกับดินเหนียวไว้บ้างนะคะเนาะดินค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ ว่าเขาขึ้นแบบไหนอันนี้จะเป็นออมชมพูนะคะเราจะแยกออก นี่ค่ะหลุดออกมาแล้ว ดูรากของเขานะคะทุกคนคะแน่นมากเลยนะคะ ขอบอกนะคะ ที่เรา นั่นไว้เราก็จะโรยลงไปแบบนี้นะคะเราจะใช้ดินบ้านผสมด้วยนะคะเนาะเพื่อจะได้ให้รากเขามีความค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ ว่าเขาขึ้นแบบไหนอันนี้จะเป็นออมชมพูนะคะเราจะแยกออก เพราะว่าเขาจะ กิ่งเขาจะ รู้สึกว่ากิ่งเขาจะมีความเผามี มูลไส้เดือน แล้วก็มี ใบใบ ใบตั้มเขาได้รับปุ๋ยจากดินดินปลูกแล้วเขาก็จะมีความแข็งแรง มีดินที่ ช่วยยึดรากของเขาให้ลำต้นของเขาไม่ ไม่กิ่งเล็กๆแค่นี้นะคะเนาะ แต่ก็ได้ผลเกินนะคะ เพราะว่าเราก็นำมาปักชำไว้นะคะทุกคนคะ การที่เรานำมาปักชำไว้ก็ได้ผลนะคะ วิธีการเอาออกเราก็จะเคาะเคาะแบบนี้นะคะทุกคนคะ เผามี มูลไส้เดือน แล้วก็มี ใบใบ ใบตำ มีน้ำหนักตัวเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็จะทำให้เขาอาจจะ โน้มอย่างนี้นะคะนี่ไม่โน้มหรือว่าไม่ไม่โค่นล้มประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาต้นเขาจะมีน้ำหนักเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะไม่โน้มหรือว่าไม่ไม่โค่นล้มประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาต้นเขาจะมีน้ำหนักเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหลุดออกมาแล้ว ดูรากของเขานะคะทุกคนคะแน่นมากเลยนะคะ ขอบอกนะคะ เขาได้รับปุ๋ยจากดินดินปลูกแล้วเขาก็จะมีความแข็งแรง มีดินที่ ช่วยยึดรากของเขาให้ลำต้นของเขาไม่ แนวดินบ้านของเราผสมกับดินปลูกเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะทำให้รากเขา แข็งแรงด้วยนะคะเนาะ ที่เรา นั่นไว้เราก็จะโรยลงไปแบบนี้นะคะเราจะใช้ดินบ้านผสมด้วยนะคะเนาะเพื่อจะได้ให้รากเขามีความ วิธีการเอาออกเราก็จะเคาะเคาะแบบนี้นะคะทุกคนคะ วิธีการเอาออกเราก็จะเคาะเคาะแบบนี้นะคะทุกคนคะ เผามี มูลไส้เดือน แล้วก็มี ใบใบ ใบตำปูเนาะค่ะเนาะหมัก อยู่ในนี้นะคะแล้วเราก็จะรดน้ำแล้วก็จะหา กิ่งไม้มายึดให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะเนาะ ก็จะเป็นประมาณเรียกว่า ต้นนกน้อยของเราเนาะค่ะเนาะ ต้นนกน้อยลงไปก็โดยที่เราใช้กิ่งแค่หนึ่งกิ่งนะคะเนาะ นำกิ่งเข้ามาปักลงไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เอาออกก่อน เรียกว่า ต้นนกน้อยของเราเนาะค่ะเนาะ ต้นนกน้อยลงไปก็อยู่ที่ สิบนิ้วนะคะทุกคนคะ เราก็โรยดินนะคะเนาะ เขามี มูลไส้เดือน แล้วก็มี ใบใบ ใบตำพักหนึ่งกระถาง หลังจากที่เราใส่ดินเสร็จแล้วค่ะ ดินบ้านของเราใส่เข้าไปนะคะผสมกันนะคะเนาะ ค่ะ ดูรากของเขานะคะทุกคนค่ะตอนที่เรา นำเข้ามาปักชำก็แค่ กิ่งแค่นี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ดินเสร็จแล้วค่ะ ดินบ้านของเราใส่เข้าไปนะคะผสมกันนะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ ว่าเขาขึ้นแบบไหนอันนี้จะเป็นออมชมพูนะคะเราจะแยกออก เรียกว่า ต้นนกน้อยของเรานะคะเนาะ ต้นนกน้อยลงไปก็ ให้รากเขาได้ยึดกับดินเหนียวไว้บ้างนะคะเนาะดินเหนียวนะคะเนาะเนื่องจากว่าเขา ประมาณสองเดือนน่าจะได้หลังจากที่เรา นำเข้ามาปักชำไว้นะคะ ให้รากเขาได้ยึดกับดินเหนียวไว้บ้างนะคะเนาะดินเหนียวค่ะ ดูรากของเขานะคะทุกคนค่ะตอนที่เรา นำเข้ามาปักชำก็แค่ กิ่งแค่นี้นะคะ อยู่ที่ สิบนิ้วนะคะทุกคนคะ เราก็โรยดินนะคะเนาะอยู่ที่ สิบนิ้วนะคะทุกคนคะ เราก็โรยดินนะคะเนาะ อยู่แล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะหาไม้มาปักอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้เราก็โรยดินปลูกเข้าไปที่ผสมเรียบร้อยแล้วมี แกลบ มีน้ำหนักตัวเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็จะทำให้เขาอาจจะ โน้มอย่างนี้นะคะนี่เราปักชำแค่ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่า เขาก็ขึ้นรากให้เราแบบ น่าพอใจมากๆเลยนะไม่โน้มหรือว่าไม่ไม่โค่นล้มประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาต้นเขาจะมีน้ำหนักเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่าเราก็นำมาปักชำไว้นะคะทุกคนคะ การที่เรานำมาปักชำไว้ก็ได้ผลนะคะหนึ่งกระถาง มีน้ำหนักตัวเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็จะทำให้เขาอาจจะ โน้มอย่างนี้นะคะนี่ก็ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะก็ ทีนี้เราก็จะมาขยายเขาให้เขาอยู่ใน กระถางที่ใหญ่กว่าเนาะค่ะเนาะ กระถางใบนี้อยู่ที่ สิบนิ้วนะคะทุกคนคะ เราก็โรยดินนะคะเนาะ ก่อนเลยนะคะ เอานกน้อยลงไปก่อนเลยนี่ค่ะนกน้อยของเรานะคะเนาะเราก็จะแยกออกมาจาก ตรงนี้ ให้รากเขาได้ยึดกับดินเหนียวไว้บ้างนะคะเนาะดินก็ประมาณนี้เลยนะคะเนาะก็ ทีนี้เราก็จะมาขยายเขาให้เขาอยู่ใน กระถางที่ใหญ่กว่านะคะเนาะ กระถางใบนี้แล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะหาไม้มาปักอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้เราก็โรยดินปลูกเข้าไปที่ผสมเรียบร้อยแล้วมี แกลบหลังจากที่เราใส่ดินเสร็จแล้วค่ะ ดินบ้านของเราใส่เข้าไปนะคะผสมกันนะคะเนาะ วิธีการเอาออกเราก็จะเคาะเคาะแบบนี้นะคะทุกคนคะ แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหาไม้มาปักอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้เราก็โรยดินปลูกเข้าไปที่ผสมเรียบร้อยแล้วมี แกลบไม่โน้มหรือว่าไม่ไม่โค่นล้มประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาต้นเขาจะมีน้ำหนักเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้เลยนะคะ ก็เป็นเอาไว้เสร็จเรียบร้อยจ้า นี่เลยนะคะเราปักชำแค่ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาก็ขึ้นรากให้เราแบบ น่าพอใจมากๆเลยนะก่อนเลยนะคะ เอานกน้อยลงไปก่อนเลย